ครับ
และโดยเฉพาะวิกฤตนะคะ อันนี้อันนี้ต้องต้องเรียนถามจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เพิ่งจะผ่านวิกฤตจริงๆอาจจะยังไม่ได้ผ่านไปซะทีเดียวกับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
สอง ปีเนี่ยฉันก็เชื่อว่าผู้ประกอบการเองทั้งรายเล็กรายใหญ่เจ็บหนักกันมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ อย่างในช่วงโควิดที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้เนี่ยทางกรมเองหรือว่าทางสมาคมเองได้มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการยังไงบ้างคะ
ตอนตอนตอนโควิดเนี่ยที่เราเราคิดว่าทำช่วยได้มากเนี่ยนะคือช่วงนั้นเนี่ยกิจการปิดกิจการคนตกงานถูก lay off
ค่ะ
เอ๊ะเราจะมีคนมากมายเลยที่เคยค้าขายแล้วก็ต้องเลิกกิจการแล้วเอ๊ะจะทำอะไรดี
ค่ะ
เราก็มีโมเดลธุรกิจอันที่กรมทำมาระยะหนึ่งก็คือแฟรนไชส์เราก็ทำโครงการแฟรนไชส์สร้างอาชีพนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือพยายามที่จะเอาแฟรนไชส์รวบรวมแฟรนไชส์ของคนไทยเนี่ย มาผ่านการอบรมทำยังไงให้มีมาตรฐานแฟรนไชส์ที่ดีจนจนเราพัฒนามาได้แฟรนไชส์ไทยเนี่ยกว่าห้าร้อย แฟรนไชส์เราก็ส่งเสริมให้พวกนี้สามารถที่จะหาลูกช่วงคือขายแฟรนไชส์ของตัวเองได้ให้คนที่ตกงานเนี่ยและอยากมีอาชีพเนี่ย
อ๋อ
มาเลือกเปิดร้านแฟรนไชส์
ค่ะ
มันก็จะมีตั้งเป็น สี่ห้าร้อย กิจการที่ที่พร้อมแล้วก็มันมีราคาตั้งแต่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ
ค่ะ
สามพัน บาท ห้าพัน บาทถึง สองล้านบาทเลือกเอาได้ว่าเราสนใจธุรกิจอะไรจะขายลูกชิ้นทอดแค่หลักพันก็มีร้านของตัวเอง
อืม อื
แล้วก็ความเป็นแฟรนไชส์เนี่ยความเสี่ยงมันต่ำสำหรับคนที่ตกงานอยู่เนี่ยคือเขามีเงินก้อนสุดท้ายที่จะลงทุนและพลาดไม่ได้ก็ต้องแน่ใจว่า
ม ค่ะ ขายได้แน่ๆ
เขาจะขายแน่ๆแน่ๆเพราะฉะนั้น
อืม
ลูกชิ้น แฟรนไชส์อันหนึ่งเนี่ยเป็นที่รู้จักกันแล้วล่ะ
ค่ะ
พอแล้วก็ เจ้าของแฟรนไชส์เขาอ่ะก็จะสอนวิธีทำอะไรครบถ้วนแล้วก็มี market มีผู้บริโภครู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลือกซื้อได้เราทำเนี่ย ประมาณสิบเดือนจนถึงตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเพิ่มไอ้ร้านค้าย่อยๆที่เป็นแฟรนไชส์ได้เนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน
โอ้
จากจากเดิมเนี่ยเรามีประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่น กว่าล้าน
ค่ะ
เราเพิ่มได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน
โอ้โฮก็ไม่น้อยนะคะ
ในช่วงเวลาสิบเดือนมันก็จะมีตั้งแต่หลักพันจนหลัก
ค่ะ ค่ะ
ล้านซักผ้าหยอดเหรียญ
โอ้ฮิตมากฮิตมากค่ะ
สองล้านอย่างเงี้ย คือร้านล้างรถ
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไร ร้านขายบะหมี่ร้านขายอะไรเนี่ย
อืม
ก็ก็ก็คิดว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่ที่ที่เราได้ช่วย
ค่ะ
ทำโครงการแฟรนไชส์สร้างอาชีพก็คือบริษัทไหนเอ่อจะ lay off คนเราก็ไปแยบไปติดต่อวันนี้สนใจก็มาไปจัดเป็นบูธเราตอนนั้นเราลงพื้นที่
อืม
กว่าสิบสี่จังหวัดนะฮะก็ไปทั่วประเทศ
ทำงานเชิงรุกเลยนะคะ
แล้วก็ในในแต่ละงานก็เอาเอาตัวแฟรนไชส์ไปที่พร้อมแล้วก็ดูในตลาดในจังหวัดนั้นว่าจะได้แค่ไหนแล้วก็เอาแบงค์ไปด้วย
ค่ะ
ก็คือแบงค์ก็จะอยู่ในงานของเรานี่แหละ
อืม ในฐานะของให้ให้เงินทุนอา
แล้วก็ มันจะเป็นนายทุนเพราะฉะนั้นใครเดินอยู่ในงานเอ๊ะเห็นร้านลูกชิ้นเออฉันพอจะไหวนะ
ค่ะ
ค่าแฟรนไชส์ เจ็ดพัน ก็ จะกู้ไหมแล้วก็ได้อัตราพิเศษ ก็เนี่ยก็ก็ทำก็ก็ก็คิดว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็คงจะทำต่อครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นเป็นวิกฤตหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ที่ทางทางกรมก็ช่วยทำให้หลายๆคนเป็นหมื่นหมื่นคนเป็นหมื่นที่สามารถจะผ่านพ้นไปได้
เป็นหมื่นหมื่นครับ
แล้วทางทางสมาคมล่ะคะ อย่างในช่วงโควิดนี่เราเราช่วยเหลือยังไงบ้าง
ก็ ตอนที่ช่วยช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็จะให้กลุ่มที่มีสตังค์อีกนั่นแหละกลุ่มนายทุน
ค่ะ
ช่วยซื้อของสมาชิกหน่อยอ่าท่านก็ซื้อไปแจกน่ารักมากเลย
อื ม
ซื้อกันคนละสามหมื่นสี่หมื่นส่วนพวกอาหารอะไรงี้ก็จากเพื่อนๆหน่วยงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยเธอสั่งไอ้สินค้าเราไปอาหารของสมาคมเราไปทานหน่อยวันหนึ่งอ่าบริษัทนั้นห้าสิบกล่องบริษัทนี้ห้าสิบกล่องขนมผลไม้ก็จะไปส่งตามกรมตามสำนักงานต่างๆนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยซื้อไปบริจาค
ค่ะ ค่ะ อืมในช่วงโควิดเนาะค่ะ
ค่ะยัง ใช่ค่ะซื้อเยอะเลยซื้อทุกอย่างที่สินค้าในสมาคมเราอะนะคะแล้วก็บริจาคที่เยอะๆค่ะเขาซื้อกันทีเป็นล้านๆกระป๋องอย่างปลากระป๋องอย่างนี้เนาะ
ค่ะ อืม
ก็ซื้อกันทีเป็นล้านกระป๋องแจกน้ำท่วมไฟไหม้ภัยพิบัติต่างๆอะค่ะก็เราก็ยัดเยียดขายเขาช่วยสมาชิกตัวเล็กอะค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งสมาชิกก็จะขายในออนไลน์แล้วก็ที่ได้เลยขายที่บ้านนายกค่ะเปิดตลาดใครจะซื้ออะไรมาที่นี่ช่วยสมาชิกขาย
ค่ะ ค่ะ บ้านพี่เลยใช่ไหมคะ
เปิดเลยค่ะเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มา
ค่ะ อืม
ยังมีคนมาซื้อคนขายเสื้อผ้าก็ขายเสื้อผ้าคนขายเครื่องสำอางก็ขายเครื่องสำอางคนขายขนมก็ขายขนม
ค่ะ
และนายกก็มีหน้าที่ชิมว่าเออไอเนี้ยมันยังลูกค้าติมานะเธอไปลดหวานลงไปหน่อยอ่าอันนี้ลดเค็มไปหน่อยอย่างเงี้ยก็ช่วยขายในบ้านนายกนายกไม่เคยหยุดเลยตื่นแต่เช้าหกโมงอ่าตีหนึ่งยังมีลูกค้าที่มาอุดหนุนสินค้าในหมู่บ้านพฤกษชาติที่อยู่นะคะเรียกหมดหมู่บ้านเลยเธอมาซื้อสินค้าฉันหน่อยเนี่ย
อืม อืม
<laughs> ของสมาชิกสินค้าดีราคาถูกทีนี้สินค้าเรามีคุณภาพอะค่ะ
เออ ค่ะ
ก็คนก็ปากต่อปากเนาะคนน้นก็มาอุดหนุนคนนี้ก็มาอุดหนุน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ในช่วงโควิดก็เหมือนในสมาคมไม่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
เพราะขายบ้านนายกค่ะ
เออ เพราะว่าก็ว่าเปิดเหมือนกับเป็นการเปิดตลาด แล้วก็มีคนนั้นคนนี้มาช่วยเหลือสนับสนุนด้วยเนี่ยนะคะ
อะค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าหากว่าสนใจสินค้าคุณภาพจากทางสมาคมตอนนี้มีสมาชิกอยู่กี่รายคะ
ตอนนี้ร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบ รายด้วยกัน
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกัน
ค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมสนใจนะคะ และงานนี้อยากจะอยากจะเชิญชวนทุกท่านไปจริงๆ กับตลาดส่งสุข
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทย
ค่ะ
ของทางสมาคมนี่แหละ ที่จะไปเปิดบูธกันนะคะ